มองไม่ทัน
ทุกท่าน เชิญนั่ง
สวัสดีทุกท่าน ข้าเป็นกรรมการตัดสินในสนามการแข่งคัดออกครั้งที่หนึ่งในรอบคัดเลือก โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราปะทะสำนักสังหารมังกร การแข่งคัดออกรายบุคคลสมาชิก2ทีม ลงสนาม สำนักสังหารมังกรจากจักรวรรดิโต้หลิง ขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับกลุ่มโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทราจากจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วย
การแข่งรอบแรกควรใช้ผู้ชนะครั้งก่อนลงสนาม แต่ผู้จัดงานเปลี่ยนจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ มาเป็นโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทรา
รูปแบบการแข่งครั้งนี้คือทุกรอบจะมีการแข่งคัดออกรายบุคคล และการสู้แบบกลุ่ม การแข่งรายบุคคลชนะ7ครั้งได้7คะแนน แบบกลุ่มได้5คะแนน
ก็หมายความว่าขอแค่คนหนึ่งในกลุ่มชนะได้7คนรวด คนอื่นก็ไม่ต้องสู้แล้ว
แปลกมาก ทั้งที่วิศวกรวิญญาณเก่งการสู้แบบกลุ่ม ทำไมจักรวรรดิถึงตั้งกติกาการแข่งขันแบบนี้ล่ะ
การแข่งคัดออกรายบุคคลครั้งที่หนึ่งโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทราเมิ่งหงเฉิน ปะทะ สำนักสังหารมังกรเฟิงเซิน
เมิ่งหงเฉิน จักรพรรดิวางแผนสู้ได้ไม่เลว ตามกติกาการแข่งขันครั้งนี้คู่เปิดสนามต้องให้ผู้ชนะครั้งก่อนลงแข่งแต่ผู้ชนะครั้งก่อนอย่างสื่อไหลเคอร์กลับเข้ารอบไปก่อน ก็ยังต้องให้โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราแสดงพลังซะหน่อย
ราชาวิญญาณห้าวงแหวน การวางแผนครั้งนี้น่าจะเสียเปล่าแล้ว
เริ่มการแข่งขัน
สำนักในดินแดนโต้หลัวมีมากมาย สำนักพวกนี้เก่งในเรื่องการฝึกวิทยายุทธ จึงฝึกฝนผู้แข่งขันได้ง่าย
เดี๋ยวนะดูนั่นสิ
มองไม่ทัน
การแข่งคัดออกโรงเรียนวิศวกรวิญญาณเชิญสำนักสังหารมังกรส่งสมาชิกคนต่อไปมาได้เลย เริ่มการแข่งขัน
เฮ้ย